กับข้าวางฉัน นานพิทักษ์วัน กลิ่นหอมแค่เทียงเที่ยว อุ่นในใจเสมอ รสชาติที่คุณ
ไหนวันนี้พวกเธอเอาอะไรมากิน ฉันมีข้าวผัดกะเพราหมูสับ แม่ฉันทำอร่อยมากเลย
Wow.
มีแค่เธอและฉัน
ส่วนของฉันมีข้าว กับไก่ทอด
จานกำคงเดว
ว้าว น่ากินจังเลย
เรารักบึกคันมาบ้านมีเหมือนกัน ความรักที่ส่งต่อ
ส่วนของฉันมีแต่ข้าวเปล่า
ตาหาร
เฮ้ เขาจะมาขอกินด้วยได้ไหม
ภาษา
ได้สิ
ได้
สิ่งเรื่องนั้นเดิม ไม่ครัวบ้านเรา การแบ่งปันความสุข สร้างให้เรายิ่งแคล
อุ้ยตายแล้ว นี่เลยได้กลิ่นอะไรเหม็นๆแถวนี้ปะ
ก็กลิ่นเหมือนกันน่ะก็คงจะเป็นกับข้าวบ้านๆกลิ่นแรงๆรสชาติก็คงธรรมดาธรรมดา
นั่นน่ะสิเขาคงไม่เคยกินอาหารหรูๆแบบเราหรอก
กินข้าวกับพวกเราไหม กับข้าวพวกเรามีเยอะแยะเลยนะโน
โน จ้า
จ้า แล้วพวกเธอมีกับข้าวอะไรล่ะ
ของฉันมี ขนมจีบกุ้ง ไก่ย่างบาร์บีคิว แล้วก็ไส้กรอก
ส่วนของฉันมีแก้วมังกรแล้วก็ผัดมักกะโรนี แล้วก็ข้าวผัดไก่ซอสเกาหลี
กินด้วยกันเถอะเราอยากกิน กับข้าวบ้านเธอ
โนจ้า Yummy.
จานเก่าเคอคงแดวางไว้บนโต๊ะเธอเหมือนเศร้าเราผูกพันแม้ก็ไม่เหมือนกันความเราที่ส่งต่อร้านกับทหารทมในใจของเราผสม ผสาน
ไหนวันนี้พวกเธอเอาอะไรมากินของเรามี
กับข้าวบ้านฉัน ด้านคึกคัก
ผัดผักหมูกรอบ แล้วก็ซูชิปลา
ความที่ยังคงอยู่ในใจ
ของฉันมีต้มข่าไก่กับข้าว
ตลอดไป
ส่วนของฉันมีแต่ข้าวเปล่า อีกแล้วเหรอ
แล้วเหรอ
กับข้าวานฉัน นานพิทักษ์วัน กลิ่นหอมแค่เทียงเที่ยว
โอ๊ยเธอเป็นอะไรมากไหม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก แต่กับข้าวกลางวันฉันหกหมดเลยนะสิ
เราจะนั่งกินข้าวด้วยกัน
แป๊บแป๊บแป๊บ
ของข้าวมาฉันเอาเอาข้าวมาเยอะเดี๋ยวเราแบ่งข้าวให้
การแบ่งปันความสุข ทำให้เรายิ้มแล เต้นเป็นสุขวันด้วย
นี่ผักผัก
รสชาติกับความฝัน
กับชูชีปลา
อีกความทรงจำ
เธอลองชิมดูนะ
ว้าว น่ากินมากเลยอ่ะ
ตลอด
นี่ต้มข่าไก่แม่ทำอร่อยมากเลยนะ ลองชิมดูสิ
เหรอ ขอชิมหน่อยนะ
นวลเศร้าเราเพื่อทันแม้บ้านไม่เหมือนกัน
อือหือ อร่อยจริงๆด้วย
เรา
งั้นต่อไปจากนี้พวกเรามานั่งกินข้าวด้วยกันทุกวันเลยนะ
ได้สิ
ได้สิ
ไม่ว่าคันมันจะนำเราไปที่ไหนแต่ใจเราจะกลับมาที่นี่เสมอกับภาพบ้านฉันจะเป็นสลักของความรักที่เธอจริง ตลอดกาล